สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้สิมาอัปเดตสวน พี่น้องสวนดินทรายครับสวนแม่หน่อยกิวบ้านไฮตากครับ ตำบลแก้ง อำเภอเดชอุดมนี่ครับเป็นทุเรียนดินทรายครับ พี่น้องก็อยากเบิ่งอยู่ดอกว่าสวนนี่เป็นจังไหนคืบหน้าไปหอดใจยังอยู่ครบบ่พี่น้องก็ถามว่าแต่ว่ามาปีนี้โอ้ยงามแห้งเลยครับพี่น้อง ว่ามันสิสูงสี่เมตรแล้วบ่นี่ เดี๋ยวสิไปถามกับเจ้าของเพิ่นนะครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอ่าเป็นยังไงปีนี่ คืองามแห้งแท้
ปีนี้ ปีนี้บ่ได้หยัง <laughs> มันสามปีเจ็ดเดือนค่ะ ก็เลยว่า ว่าสิลองฝึกดึงดอกเบิ่งปีแรกแต่ว่า สะสมอาหารบ่ทัน
อืม
มาเปลี่ยนใจกลางทางเนาะจนสิเข้าเดือนธันวาแล้วเพิ่งสะสมไปสองรอบก็เลย
อืม
ได้มาสองสามต้นนี่แหละค่ะพอพอได้เรียนรู้ในจักน้อยหนึ่ง
เออโอ้ที่แรกนี่ว่าสิเบ้าดอก
บ่ค่ะ
ปีหน้าจังสิเอาเป็นบ่ว่าต้นมะใหญ่
แม่นว่าต้นมันน้อยก็เลย
เออ
อายุมันบ่ทันได้นำ
อืม
ก็เลยบ่กล้าเสี่ยงเบิ่ง
ก็เลยยูเทิร์นก่อนเลย <laughs> ยูเทิร์นมาเอาดอกอืม อุ้ย
นี่ค่ะต้นนี้มามาเองนี่ต้นน้อยๆนี่บ่ได้เฮ็ดหยังเลย
อืม
มันมันมาเองก็เลยจงก็เลยจงไว้พอได้
มันมาเอง อืม
เรียนรู้เนี่ยศึกษา
โอ้ ตัวนี้กับพด
เพิ่งได้ใบสองชุดนึงนะคะมันมันฝืนจากอ่าเงาเงามาหันนะบ่ได้ว่าตั้งใจสิเอา
อืม
มาเนี่ยรดน้ำรดหยังใส่ปุ๋ยปกติบ่บ่ได้บ่ได้กำหนดเลยว่าต้นนี้สิเอามันมาเองก็เลย
อืม
ได้จงไว้บ่ซั่นนะมันสิบ่ได้เรียน
โอ้ปีนี้บอกยังไงเอาไว้เรียนรู้
เรียนรู้ค่ะ
อืม อู้ต้นนี้ใหญ่แห้งเนาะ
ปีหน้าจังว่ากันใหม่
เออ แต่ว่าเพิ่นก็แต่ง กิ่งได้งามเด้อครับพี่น้องโอ้ย อืมรักษาใบก็ดีปุ๋ยนี่ใส่สูตรยังแน่ส่วงนี่
ใส่
ตั้งแต่
ใส่แต่อินทรีย์เคมีค่ะ
อืม
หกสามสาม
หกสามสามอินทรีย์เคมีนะครับพี่น้อง
ค่ะ
ตอนสะสมอาหารกับบ่ได้ใส่แม่นบ่คือ
บ่ <laughs> ฉีดแต่ทั้งใบใส่ตั้งแต่ปุ๋ยน้ำ
สีแต่ทั้งใบ อืม เลยแต่ปุ๋ยน้ำเนาะ
ค่ะส่วนปุ๋ยดินก็เดินหกสามสามคือเก่า
อืม
บ่บ่ได้เปลี่ยนแปลงหยัง
โอ้ตัวนี้กระดอกมาแล้วนี่เป็นเป็น บ่หลาย
เบิดต้นมีดอกเดียว
<laughs> คือเพิ่นบ่ได้เตรียมพร้อมนะบ่ได้สะสมอาหาร ปกติเขาสิสะสมประมาณเดือนสิบเอ็ดเนาะก่อนที่เขาหน้าหนาวเนาะ
ค่ะ
ปีนี้เพิ่นบ่ได้ว่าสิเอาดอกก็เลยมาสะสมสาไป ที่จริงถ้าสะสมเร็วกว่านี้
กะก็ลองเบิ่งว่าอยากฝึกเบิ่งมันมาเปลี่ยนใจจ่อๆมันสิหนาวพอแห้งแล้วนะค่ะบัดมาลองมาเปลี่ยนใจเบิ่งมันก็เลย
เออ อืม
ก็เลยคือว่านั่นล่ะ
เออทุเรียนกับปรับประท่านคือกัน
กะว่าเฮาบ่ได้เตรียมพร้อมแต่เริ่มแรกสิให้มาเลยก็บ่ได้ว่าก็เลยว่าพอได้เรียนรู้ก็เอาก็เลยได้ได้สองต้น
อืม อืม
นี่ค่ะได้ต้นนี้กับต้นนั้น
ป้าต้นนี้ดอก เต็มที่เลยตัวนี้
ได้มาสองต้นก็เลยว่าอย่างน้อยก็ดีแล้วล่ะพอได้เอาไว้เรียนรู้เนี่ยเป็นการฝึกปีแรก
ได้มาสองต้น อืม เออ
เพราะว่าเฮาก็ว่ามันยังน้อยเนาะสามปีครึ่งหนึ่งก็เลยว่า บ่ฮู้นะ <laughs> พี่เห็นสวนเขาเจ้ามันงานหน่อยๆเขาเจ้าดอกเต็มต้นอยู่ก็เลยมาเอาลองเปลี่ยนใจกลางทางเบิ่ง
อืม
ก็ยังดีอยู่ค่ะที่ได้สองต้นยังพอได้เรียนรู้แน่อยู่หั่นนะค่ะ
สามปีครึ่งถือว่าใหญ่เด้ เพราะว่าสวนอยู่บ้านไฮตากดินทรายกันนะโอ้อยู่บ้านบ้านหน่อยตะหวาน ของเพื่อนปีกายสองปีแปดเดือน มีคอมเมนต์ได้หลายอยู่ว่า บ่เชื่อว่าสองปีแปดเดือนมีหน่วย
อันนี้นี่ ใบโลนเกือบเบิด
โอ้ไวรุ่นเก็บเบิร์ด
ได้ดอกมางางานถึงสองงาหน่อยๆ
อืม
เพราะว่ามันมันมันเป็นในช่วงที่ใบเฮาก็บ่ทันแก่จัดน้ำบานเนี่ยเฮา คิดว่ามันสิได้เนาะไปงดน้ำใส่กันเลย มันละแบบว่ากลายเป็นขาดน้ำเกินไปนะคะ
อืม อืมเพราะว่าใบเฮาบ่ตัน
กำลังกำลังก็เลยดึงดึงใบชุดใหม่เอาเลย
อืม ใบเฮาบ่ตัน ตอนเฮาเอาดอก
มันทันกันอยู่บ่คะพี่
อืม
ใบซ้ำนี่กับดอกซ้ำนั่นมันสิทันกันบ่เนี่ย
ดอก
ใบออกหลายอยู่เด้
ใบออกหลายใบ
จุลุเต็มต้น
ใบออกเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้
อันนี้ดอกซ้ำนี่เขาเอิ่น ระยะใดคะ
ระยะมะเขือพวงใหญ่ ก้อนสีดอกหอม เพราะว่ามะเขือพวงเล็กกะ
เริ่ม
มันตัวนี้มะเขือพวงใหญ่แล้ว มันสีมันสีมีหน่อยมีใหญ่ ช่วงนี้ ถ้าใบออกมาแบบนี้ ถ้าใบบานกะ ใบเพสลาดใบบานกะสีดแม็กซอย ให้ใบมันเข้มเร็วนะ เพื่อตอนกระทบตอนดอก เป็นหางแง่ใหม่
ค่ะนี่ละมีต้นหนึ่งพ่อได้
เออ
<laughs> พ่อได้เรียนแน่
ว่าโอ้ยขึ้นไปเบิ่งมึงละพุ่น
ค่ะ ได้สองต้น
โอ้ดอกหลายตัวนี้สองต้น ต้นนี้ ต้นนี้กะ ดอกใบใบมาหลายแห้ง แต่ว่าใบมาหลายกะ ตอนมันกลางกะสีดแม็กซอยเด้อนี่ให้มันเข้มเร็ว
ค่ะ
เพราะว่ายานมันกระทบตอนหางแง่ใหม่
ทันกันบ่นี่บ่ทันอยู่บ่
ท่านอยู่ท่านอยู่ อืมเขาสีดแม็กซอย ใบมันเริ่มกลางนะตัวได้ใบมันเริ่มกลาง
เพราะว่าอันนี้มันถือว่ามันมา นี่เนาะค่ะเนาะมันแห้ง
เขาเอิ่นว่ามาเตรียมต้นเลยได้นี่อืม
เต็มเลยติละค่ะ
อืมมาทุกหยอดเลย
อันนี้นี่ บ่ได้เฮ็ดหยังปานใดเด้อค่ะคือสองต้นนี่ข้างนอกหันช่วงที่ว่าลองงดเบิ่งหันข้างนอกจนสิเป็นสิตายเพราะแห้งแล้วเพราะว่าใบนี่คูลงโคบๆแต่ว่าอันนี้คูลงเล็กน้อย
อืม อืม อืม
แต่ว่ามันกระทบหนาวช่วงกลางเดือนธันวาคมคือ
แมน
ประมาณปลายปลายปลายๆค่ะ
ช่วงนั้นช่วงช่วงนั้นจังหวะเฮ้าใบอากาศมันได้ มันหนาวเนี่ย ถ้าใบเฮาตันมันออกเลย
คราวนี้มันก็เลยก็เลยมาเองเลยนะคะก็เลยเอาเอาเอาไว้เรื่องหนึ่งแต่ว่าต้นนี้คือกันนี่หน่อยๆก็บ่ได้ว่าสิเอา
อืม อืม
ใส่ใส่ปุ๋ยรดน้ำปกติบ่เคยงดน้ำเลย
มาเสยบ่
คือเว้นมือตลอดแต่ว่ามันมีหลายรุ่นเนี่ย
อืม
ก็เลยจงไว้เรียนคือกันเด้อค่ะเนี่ย
อืม
แต่ว่างาทั้งผลมันยังเป็นหมักแหวงอยู่ฝั่งนี้มันสิเข้าดอกหอมแล้วแม่นบ่ค่ะ
อืม ตัวนั้นเริ่มเหยียดตีนหนู
ค่ะเหยียดตีนหนูบ่ตัวน่ะ
ตัวนี้ก็ เออเขาเอิ่นว่าเริ่มเหยียด ตีนหนู
มันมันมันอยู่นำกันได้อยู่บ่
ตัว
สองรุ่นจังซี่
ได้อยู่คนละงา ตอนนี้
แต่ว่ามันต้นน้อยๆนึงมันสิได้หลายหน่วยปานนั้นอยู่บ่ <laughs> ติดให้อยู่บ่บุล่ะ
ตัวนี้ก็เอางานละหน่วยน่ะเนาะ
มันสิมันคือหน่อยแท้
ถ้ามันอยู่ หน่อยก็เอาหน่วยหนึ่ง ถ้ามันอันมีหลายๆก็แต่งออก
ห่างหางากับหาหน่วย
แต่ว่าตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ใบนี่ ให้มันสิพอดีมันสิพอดีกับต้นผลเลย
ตัวหน่อยบ่
ตัวหน่อย ตัวนี้อยาก อยากกำกึ่งตัวนี้ดอกเริ่มใกล้สิหอมเลยประมาณอาทิตย์หนึ่งก็หอมเลยนี่ นี่ดุนนี่ แต่ว่าใบลักษณะนี่ถ้าให้ พอดีกันนี่สิพอดีกับตัวผุนหน่วยหน่อยๆก่อนดอกหน่อยๆนะ
ค่ะ
อืม
ต้นต้นนี่ก็แบบส้มแห้งเลยค่ะใบคูออกเลยแบบชุดครึ่ง
อืมอืม
<laughs> ก็เลยขึ้นน้ำเลยบ่เอาซ้ำแต่ว่าเปลี่ยนใจ ดอกไอ้อิหยังเกาะ
อืม
ยอดให้ยอดมันไหลเลย
เออย้อนไหล
แต่ว่าบานนี้มันมันมันมาหนาววังหันวังวังเมื่อกี้นี่ได้หนาววังปลายเดือนอยู่บ่ปลายเดือนมกราวังหัน
อ่าอ่าอ่า คือตัวนี้ลักษณะดอกแบบนี้
เป็นทั้งดอกทั้งใบ
ลักษณะแบบนี้ดอกนี่มา
สงสัยเปลี่ยนใจ
ดอกตัวนี้ลักษณะแบบนี้ดอกดอกเกินมาน้ำน้ำหลายน้ำเกินเพิ่นสิมาพร้อมกันเลยนี่ เทิงใบเทิงดอกมันนำกัน นี่เขาเอิ้นว่าน้ำเกิน น้ำหลาย
ก็ว่าตั้งใจว่าสิบ่เอาและล่ะค่ะก็เลยปล่อยเลยบัดนี้เพราะว่าใบมันหน่อยแห้งย่านมัน
สิบ่เอา อืม อืมถ้า อืม
เลี้ยงลูกบ่ได้
ถ้ามันถ้ามัน
แต่ว่าคันมันจับก็จับได้อยู่บ่คะจักหน่วยจักใด
ก็จังล่องเมือง
<laughs> แต่ว่าใบนี่เต็มกำลังบ่แม่นถอดโซงาเนี่ย
เออใบใบนี่สิพอดีกับดอกเลยได้นี่ตัวนี้ บ่บ่บ่เสียงแห้งใบก็สิแก่พอดี อยู่นี่ปลูกระยะเท่าไหร่ฮะ
โอ้ยของยางเก่าเลยติค่ะ
หกหกคูณหกบ่
ระยะ หก อันนี้หกระหว่างต้นเจ็ดแต่ว่าเฮาเฮ็ดสลับฟันปลามันก็เลยกลายเป็นเจ็ดคูณเจ็ด
อืม หมายเพิ่นปลูกเพิ่นก็ยกโคกได้ครับพี่น้องนี่ละ กะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่ายกโคกเพิ่นยกโคกด้วยมือนี่ โคกบานปีนี่ก็ ถือว่าสมบูรณ์แล้วสามปีเจ็ดเดือนนี่ใหญ่แห้งเลย เป็นทุเรียนดินทราย บ้านไฮตาก ปีนี้เป็นปีฝึกก็ว่าได้เนาะ
ค่ะ
ฝึกเอาดอก
ฝึก ฝึกต้นสองต้นพอได้เรียนนะคะมันมันบ่มีประสบการณ์เนาะเฮาก็บ่ทันรู้ว่าต้องเตรียมความพร้อมแบบใดนำ
อืมฝึกไป อืม อืม ปีนี้ก็เรียนเขาเอิ่นว่าเรียนในห้องเรียนนี่แหละเนี่ย
แต่ว่ามีอยู่ต้นนี้มันมาแบบ กระปิดกระปอย
อืม
คือดอกหนึ่งสองดอกมันบ่ได้ว่ามาเป็นเป็นกระจุกเป็นผัวคือม่อนนั่นนะคะ
อืม
ตรงนี้มันมีหลายรุ่นนำบาดนี้มันสิอยู่นำกันได้บ่ระยะซ้ำเนี่ย
นั่นแหละซ้ำนี่ ตอนนั้นตอน
นี่คือจังสีมันมาอันเดียวจังซี่แต่ว่านี่ก็ยังว่ามันเป็นพวงอยู่อันเดียว <laughs> แต่ตอนนั้นดอกเดียวหล่นๆเลย
ตอนนี้ลักษณะแบบนี้ ตอนมันดอกหอม ดอกบานมันก็อยู่กลางไห่น้ำละบาน
อันนี้นี่ก็ถือว่าเรียนคือกันได้ผัวหนึ่ง
เออ ถั่วหนึ่ง
<laughs>
ใบกะยอดนี่มา คูยอดเลย
อยู่ไห้บ่บูแล้วเนาะ
อืมอยู่กะเอาบ่อยู่กะว่ากันไปเรียนรู้ ปีนี้ เพราะว่า
ต้นนี้นี่กะ มาว่าบ่เอาคือกันแต่ว่าบานนั้นมันมาหลังๆแต่ว่ามันมาเป็นแบบ จังซี่นะคะ
อืม
มันสองรุ่นไล่เลี่ยกันมันบักเขือพวงเล็กกับ
อืม
พวงใหญ่
เออมันมาบ่พร้อมกัน
มันมันอยู่นำกันได้อยู่บ่
ที่จริงกะ มันกะบ่ค่อยอยู่ร่วมกันได้ปานใดดอก
มันต้องห่างกันเป็นแบบว่าบักเขือพวงใหญ่กับอย่าตีนหนูสิบ่
บ่มันอยู่มัน มันอยู่คนละงาได้แต่งาเดียวกันนี่ อยู่ที่เฮาว่าสิคัดเอารุ่นใด
อืม
ดอกดอกมันสิมีเทิงน้อยเทิงใหญ่เนาะ เฮา
เพิ่นว่าอยู่งาเดียวกันคัดเอารุ่นได้กะสิเอาตัวใหญ่บ่จักแล้ว
อืม อยู่ที่ แต่ว่าตัวนี้บ่ อยากให้คัดอยากให้คัดเอาตัวน้อย
บ่ฮู้ ตัวน้อยบ่คะ
เพราะว่าเบิ่งแล้วลักษณะยอดกับมา ยอดก็เริ่มออกยอดแดงเมื่อต้นเลยนี่ อืม เพราะว่าตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่นี่รู้สึกว่า สิพอดีกันกับ
ใบกลาง
ยอด ใบกลางใบบ่แก่ใบบ่แก่ เพราะว่า เขาบ่ได้วางแผนว่า เอาดอกแล้วดึงยอดพร้อมมานะมันก็เลยมันก็เลยมาออกที่หลัง ยอด
เอาเป็นเป็นรุ่นหน่อยเนาะค่ะ
เป็นรุ่นน้อย
รุ่นรุ่นนี้มันนี่บ่ได้อยู่แม่นบ่คะ
รุ่นนี้แมนแมน
นี่บ่
รุ่นนั้นย่านบานรุ่นนั้นย่านย่านบานใช่ครับยอดแดงพอดีเลยเบิ่งแล้ว เพราะว่ายอดออกมานี่อีกอาทิตย์หนึงนี่แดงหมดสวนเลยเลยนี่แดงหมดต้นเลยนี่ นี่เขาเอิ่นว่า ถ้าแผ่นปลูกทุเรียน สวนใหญ่ๆเพิ่นเพิ่นย่านที่สุดคือยอดไหลใส่ดอกบาน อืม ถ้า ตอนดอกบานแล้วยอดตัน เฮ็ดจังได๋ก็อยู่นะใบแก่ อัตราร่วงก็น้อยลง
มองนี่ละค่ะมองบ่ฮู้จังว่า
เออตัวนี้เป็นก็เป็นเรียนรู้นะบอกง่ายๆ
ค่ะ
ทุกสวนก็เรียนรู้มาเบิดล่ะ
มือใหม่เนาะ <laughs> มือใหม่บ่ฮู้ว่าสิตัดสินใจจั่งใดแต่ขนาดว่าจะเอาหรือบ่เอาก็ยังแบบว่าตัดสินใจบ่ได้
มือใหม่นำ แต่ปลูกดินทรายนี่ งามปานนี้เขาก็ว่าคักละล่ะนี่ ส่วนมากปลูกแถวนี่เขาจะว่าจังไดตายเบิด
ตายเบิด
แต่ว่าอยู่นี่บ่ตายเนาะ มื้อนี้ก็มาอัปเดตพี่น้องเมืองในเด้อเพิ่นว่ายั่งบ่ยั่งครบอยู่เบิดคู่ต้นอยู่เด้อพี่น้อง
ทุกคนเปลี่ยนระบบน้ำใหม่นำแล้วค่ะปลายุงบ่มีเลย
ทุเรียน เออ แต่ก่อนนี่มีปลายุ่ง ตอนนี้เซิร์นออกแล้ว ไปต่างประเทศแล้วป้ายุ่ง
ค่ะปายุ่งไปประเทศให้ล้ำก่อนน่ะไป <laughs> ก็ให้ล้ำก่อน
โอ้ยอดมาดีเด้นี่ยอดมาดีแห้งยอดเดินดีให้น้ำจักมือนี่เว้นมือบ่
ค่ะ
ให้โดนบ่
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงโอ้ว่างระบบน้ำแน่นอนแห้งเลยพี่น้อง ผลว่างทอใหญ่มาเลย โอ้ย
มามาเบิดตรงนี้ล่ะค่ะจังว่ามันอันนี้เนี่ยมาเปลี่ยนระบบน้ำตะกี้ใส่สาย พี อี เนาะค่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เว้าก็เว้า
แนะนำให้พี่น้องเนี่ยใส่น้ำนี่เฮ็ดจังไดที่แรกเลยบ่จักให้เปลี่ยน หลายๆรอบ
คันแม่นว่าเริ่มเริ่มปลูกตั้งแต่เริ่มแรกเลยใส่ พี วี ซี นี่ล่ะค่ะจบตั้งแต่มือปลูกจนฮอดมือเก็บผลผลิต
อืม อ่า
อันนี้นี่เปลี่ยนอยู่รอบที่ห้า
อืม
ย้อนว่าประหยัดงบว่า พี อี มันถือขอต่อมันถือแต่ว่าพ่อเฮามาเดินขึ้นโพ้นลงโพ้น อ่ามันก็ขึ้นง่ายลงง่ายอยู่แต่ว่ามันมันบ่อยู่น้ำคันเฮาสิมาอดน้ำเพื่อดึงดอกบัดนี้มันอดบ่ได้นะคะคืออดอยู่แต่ว่ามันก็หัวออกตามขอต่อมันคือเก่า
นะ อืม
เพราะฉะนั้นแล้วคันแม่นว่าผู้ใดสิเฮ็ดก็คือแนะนำเป็น พี อี เลยไอ้ พี วี ซี
พี วี ซี นี่ท่อสีฟ้านี่แหละ
ค่ะ แม่นจบเลยอันนี้นี่ยังเสียใจย้อนหลังอยู่ได้งบประมาณเอาไปถิ่มไว้ในระบบน้ำนี่หลายแห่งเพื่อสิได้มาตัดสินใจ
เพราะว่า
หางบมาทุ่มทุ่มใส่
เพราะว่าแม่หน่อยกิ้วนี่เฮ็ด ตั้งแต่อันนี้มีน้อยๆมาเลย
แม่น
เปลี่ยนแบบปวดหัว
ปวดหัวแล้วก็เปลืองทุนเปลืองงบประมาณแบบสุดๆเลยนะคะ
เปลืองทุนน้ำ มันบ่จบ อืม
จนอันนี้ตะกี้แถวนี้ก็ว่ามันเป็นพี่ไอพี่อีเบิดเลยเด้อค่ะ
อ่า
แต่ว่ามันก็ต้องมามาเปลี่ยนใหม่
มาเปลี่ยนใหม่เบิดเป็นสองหัว
แม่นค่ะ
อืม
จังว่าต้นมันก็ใหญ่บ่ทันกัน
อืมอืม
ย้อนว่านี่ล่ะระบบน้ำนี่ล่ะค่ะแห้งแห้งอยู่ไกลทอเม่นอันนี้น้ำเดินไปเฮือน
ระบบน้ำนี่ อ่า
น้ำอยู่เฮือนมาหอดสวนเนี่ยมันสองร้อยห้าสิบเมตรพุ่นเด้อค่ะเกือบสามร้อยเมตรพุ่นเด้อ
อ่า ว่างทอมาเท่าไหร่
ว่างทอสอง
ว่างทอสอง
ค่ะสองนิ้ว
อืมบานก็มาแยก
จากสาสาอยู่เฮือนพุ่น
เออก็มาแยกใส่กลางเนาะ
ค่ะมาแยกผ้ากลาง
ค่ากลางนี่ ใส่ใส่มือขวามือจักต้นเหรอ
อ่าทางขวามือทั้งพุ่น หาต้นมาทั้งกี่หก
อืมก็เป็นต้นละสองหัว
ค่ะลังลังแถวมันเป็นอ่าสิบสองลังอันก็ได้ทั้งผุนหาทั้งกี่เจ็ดเด้อค่ะ
อืม อืม
เพราะว่ามันพามากลางมันก็จักจักสิว่ากลางไหนแนวเฮาเฮ็ดสลับฟันปลามันละแบ่งกลางบ่ได้
อืม
มันมันมาชนอีกโคนหนึ่งหั้นนะก็เลยเด็กก็เป็นขางหนึ่งหาขางหนึ่งเจ็ด
ครับ
เป็นเป็นสิบสองต้นต่อแถว
นี่เด้อพี่น้องผู้ใดสิปลูกทุเรียนนี่ อย่าสิว่าพี่อีประหยัดน้ำบ่แม่นนะครับเปลืองเงินครับพี่น้องเป็นสวนนี่เป็นตัวอย่างเลยครับพี่น้องมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง
เปลืองหลายค่ะเปลืองหลาย
เปลืองหลายมันบ่แล้วมันบ่จบ มันเฮ็ดเปลี่ยนอยู่ทุกปีนะ สายพี่อีว่าสิว่ามันประหยัดมันบ่มันประหยัดเด้อครับมันเปลือง
อันนี้ที่ละค่ะ
อืม
ตั้งใจว่าจะฝึกงานเราสองหน่วยคนนี้ขั้นคนมา เบิดไทยนี่ว่าแม่นต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่แต่ว่าบ่มาพ่อเม็ด
อืม
ก็บ่ฮู้ว่าเป็นอิหยังคือกัน ใบกะตัน
อืม
บ่มียอดอ่อนไหลบ่มีหยังแต่ว่าเหลืออยู่ประเด็นเดียวก็คือ ไอ้น้ำต้นหน่อยมั้งค่ะอยู่บ่มันไหลมาหงอยู่ร่องกลางนี่หากมันลงไปกินได้นำบ่หรือจั่งใด
บ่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 หอดปานนั้น
แต่ว่าเรื่องสะสมอาหารนี่ก็ยอมรับว่าบ่บ่เต็มที่ค่ะ
บ่อืม
แม่น
เพราะว่า
ฮักก็ได้สองรอบหนาวมากระทบเลยก็เลยได้ได้ลองงดน้ำเบิ่ง
สวนนี้เด้อเพื่อนพี่เพื่อนพี่น้องเด้อเพิ่นแต่งงานนี่นี่ล่ะ เพิ่นแต่งงาถือว่าแต่งได้ดีแห้งสมบูรณ์ครับ ทุเรียนแต่งเป็นทองสร้าง ส่วนมากนี่บางทีละงานี่เพิ่นก็ตัดออกนี่ครับจะจะแพง
ใหญ่อยู่เด้อค่ะแต่ว่า
ใหญ่ๆก็บ่เป็นหยังก็ตัดออกนี่
แต่ว่าฟังนี่เนี่ยก็เสียดายอยู่เด้อก็บ่ฮู้มือตัดก็ล้ำลงอย่างเดียว
บ่เป็นหยัง
แต่ว่ามาฮอดตอนนี้ก็
มัน
ก็มันก็ใหญ่อยู่
ตัดที่แรกเฮาก็สิเสียดายนะแต่ว่าบัดมันใหญ่ขึ้นมามันมันสิได้ผลดี
อันนี้คือขึ้นเหยียบได้เลยเด้อค่ะบ่บ่อันนี้เพราะว่ามันก็ซ้ำแขนแล้วเนาะ
แม่น อืม
งาแต่ละงาซ้ำแขน
ทุเรียนทุเรียนสามปีแล้วพี่น้องบางสวนเข้าไปนี่ หลายสวนเลยครับพี่น้องซองบ่สอดเลย นี่ง่านี่แต่งแบบนี้ปีหน้านี่ รับเต็มๆเลย รับลูกได้แบบสมบูรณ์นะครับพี่น้อง แต่ว่าปีนี้บ่เป็นหยังปีนี้ก็เลี้ยงไป สมบูรณ์
ได้ได้ก็เอาอยู่ก็เอาบ่อยู่ก็เป็นกรณีศึกษา
อืม อืม ศึกษา ศึกษาคักคือทุเรียนแม่นบ่
บ่จบหลักสูตรเลยค่ะ
ศึกษาตั้งแต่ระบบน้ำจนมีไอ
ศึกษาอีหลีเว้าเว้าก็เว้าเรื่องน้ำนี่เมื่อยแห้งเบิดเงินนำระบบน้ำนี่หารอบนี่ว่าแม่น เลย
แต่กา บ่แม่นแต่สวนนี่นะครับพี่น้องสวนที่ลงทุนเกี่ยวกับระบบระบบน้ำ
เพราะว่าเฮาว่าเฮาปลูกหน่อยหั้นนะค่ะก็บ่อยากลงทุนหลายเนาะคิดว่าค่อยๆขยับเดี๋ยวมันงามจึงเปลี่ยนใหม่นี่ความคิดมันสิเป็นประมาณนั้น
อืม เพิ่นว่า เออ เป็นจังซั่น มันบ่จบบ่
ให้มันงามให้เบิ่งก่อนหน้าจังซี่นะจังสิเปลี่ยนใหม่จังสิความคิดเฮามันสิอยู่ประมาณนี้บัดพอ
อืมอืม เออ อืม
เฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วบาดนี้เฮ็ดจั่งใดน้ำก็บ่พอจักเทื่อสระก็ต้องขยาย
อืม
ท่อก็ต้องเปลี่ยน
เออ
หัวน้ำทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนใหม่เบิดคันซั้นมันก็บ่ใหญ่ปานนี้
แม่น
บัดพอเริ่มเห็นพัฒนาการว่ามันมักน้ำแห้งส่ำใดจั่งค่อยๆขยับเปลี่ยนมึงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันแม่นบาดนี้กัดแขวเลย
มันเบิดหลาย
ได้ทุ่มใส่จนขึ้นขึ้นจริงๆบอกคันแม่นว่าเฮ็ดให้มันจบตัวที่แหลกเงินก่อน ที่เฮาสิเดินท่อนี่เดี๋ยวเอามาใส่ฮอร์โมนใส่ปุ๋ยให้มันปานเนี่ยมันก็คือสิทันเพิ่นนี่ย้อนว่าหาเงินบ่ทันนี่ล่ะค่ะ
แม่น
ก็เลยสองจิตสองใจว่า สิดึงดอกหรือบ่ดึงดีอย่างน่าย้อนมันหาเงินทุนบ่ได้
นี่ล่ะครับเกี่ยวกับระบบน้ำนะพี่น้อง
มันก็เลยเบิดไปน้ำน้ำเลยบาดนี้ค่ะ
สวนนี่เบิดกับระบบน้ำนี่หารอบด้วยครับพี่น้อง พี่คลิปป้าไทยพี่น้องเมืองหลายๆล่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเทื่อเล็กเทื่อน้อยเด้อค่ะเดี๋ยวก็เปลี่ยนตัวนั้นเดี๋ยวก็เปลี่ยนตัวนี้
เออ เดี๋ยวก็เปลี่ยนตัวนี้ เดี๋ยวก็นิมิ
นี่ตอนแรกก็เปลี่ยนตัวนี้ก่อนนี่ที่แรกก็เอาเป็นหัวแบบนี้แต่ว่าก็ยังเป็นเป็นทอพี่อีอยู่
เออ เออ
จนบาดสุดท้ายก็มาเอา พี วี ซี มันมันหัวคำว่างดน้ำมันบ่งดให้เฮาเด้อค่ะเพราะว่า
อืม มันซึม
ขอต่อมันที่มันบ่ได้ว่าสิร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะคันมันแบบว่าบ่เอาหน่วยหันมันแม่นอยู่แต่ว่าถามว่าสิดึงดอกแล้วหยุดมันบ่หยุดนำเฮาเปิดไว้ต้นนี้ต้นนี้บ่ต้องการแต่ว่าก็หัวออกบักหลายคือเก่า
แม่ แม่ มันบ่หยุดมันไหล เออซึมออกมา
ซึมหลาย
มึงเด้อเพิ่นลงทุนมาหน่อยได้ครับเพราะว่านี่มีโค้งนี่เด้อมีสามทางเลยครับพี่น้องมันธรรมดาเด้นี่
มันขึ้นโพนเนาะค่ะมันละเฮ็ดหลายอย่าง
<laughs> เฮ็ดโพนนี่ คือเพิ่นคือ
มันมา มันสี่สิบห้าองศาอยู่นี่ก่อนนี่
อืม อืม
สี่สิบห้าแล้วก็บาดนี้ว่าสิเอาโตวายนิ้วหนึ่งมันเขาบ่มี
อืม
มีแต่หกหนแต่ว่าสำหรับนิ้วหนึ่งแบบเป็นโตวายที่ผาดทึ่งทึ่งนี่เลยบ่มีก็เลยจำเป็นต้องดัดแปลงเอาเป็นแบบ
อืม
สามทางเก้าสิบองศา
เออตัวนี้บ่แม่นถือเลยครับแพงเลยครับนี่
แพงอยู่
ง้อหน้าง้อหลังนี่แพงครับ ถ้าเฮาเฮ็ด ทุเรียนเฮาเฮ็ดแบบ โยกคู่ยาวๆเลยเฮาก็สิว่างมาน้ำร่องนี่มันก็สิบ่เปลืองขอต่อของ้ออยู่นี่ถือว่าลงทุนสูงแฮงเลยเพราะว่าเพิ่นลงทุนมาหลายรอบหารอบ เพิ่นลงทุนกับของ้อนี่บ่แม่นง้อหน่อยเด้ครับพี่น้องเบิ่งติล่ะง้อคู่หม่องพี่ง้อลงมาหอลุมพี่เลยก็มีสามทางครับถือว่าลงทุนสูง
แล้วก็มาสี่สิบห้าอยู่นี่อีกเด้
มาสี่สิบห้าอยู่นี่อีกก็จังมาเข้า
เพื่อหาเขาต้นมันก็มาเก้าสิบขึ้นนี่อีกนั่นน่ะ
อืม นั่น ก็ยังมีหน่อยมีใหญ่อีกนะครับพี่น้อง
อันนี้คือ หัวมันนี่เปลี่ยนมาจาก อ่าพี่พี่อีเนาะค่ะมันมันสิเป็นหัวหมุนใดหมุนหมุนตรงนี้ออก
พี่อี เออ เออ เออ
แล้วก็มาเอาเก้าสิบที่เป็นเกลียวใน
นั่น
ต่อเขานี่คือนึงเพื่อที่จะบ่ได้ซื้อหัวนี่ใหม่นะ
อืม แมน ก็ต้องลงทุนตัวอันตัวลุมใส่
แม่นเพื่อเพื่อเสียหัวสปริงเกอร์ตัวเก่าไว้ใส่ก็เลยต้องลงทุนตัวตัวเปลี่ยนข้างล่างมัน
เออ อืม หลายๆสวนผมไปถ่ายระบบน้ำให้ คือสวนไม่ใช่เสียงยำมือนี่ก็สิไปเบิ่งอยู่ เพิ่นหดอยู่สองมือทุเรียน ทุเรียนสองร้อยสี่สิบต้นหดสองมือจังแล้วบานมาเปลี่ยนเป็นมาเปลี่ยนเม่นเข้ากลางบานนี้หด
มันสวนใหญ่
สองสามชั่วโมงกับทัว จากที่ระบบน้ำแล้วแก่ต้นนั้นกับสวนหนึ่งคือกัน ถือว่าแก่ระบบน้ำแบบจนวิ่นนะครับพี่น้อง
แต่ว่าหาเฮาบ่แก่คือบ่ใหญ่เลยนะคะมันมันสิบ่ใหญ่ให้เฮาเลยนะ
แมน ให้ดีเฮาก็เฮ็ดว่างที่แรกเลยพี่อีโออันทอซีวีซีนี่เนาะ ดีสุดเลย เฮาก็สิบ่เปลืองทุนหลายรอบคือแม่หน่อยกิว ถือว่าเพิ่นเรียนแบบ จบหลักสูตรนะ
เรียน เรียนมหาศาลเลยนะคะเป็นมูลค่าที่
เออ
คาดเดาบ่ได้เลยแบบ
อืม
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆอ้าว คลิปนี้ก็สิขอจบไปซ้ำนี่แหละเนาะแม่หน่อยจิวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่ให้เยี่ยมชมแปลงทุเรียนสวยๆครับ ทุเรียนดินทรายด้วยครับ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งแล้วนี่ ว่างามบ่งามเบิ่งเอาครับนี่ ห้าปีนี่งามควายกัน สวนนี่ ดินทรายครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ